พร้อมไหมครับ
ครับไปนะ อ่ะท่านขอรับการท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ
โปรเจกต์นี้เริ่มขึ้นได้ยังไงฮะ
เอ่ออยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพนะครับ โปรเจกต์นี้เริ่มต้นที่กระทรวงพาณิชย์รู้สึกว่าการค้าขายปัจจุบันเนี่ยโลกสมัยใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ มันใช้เทคโนโลยีใช้หลายๆอย่าง แล้วก็ใช้ผู้ที่มีชื่อเสียงมาช่วยรับประกันสินค้ามาดูสินค้ากระทรวงก็ทำหน้าที่เป็น backup ในการตรวจสอบสินค้าที่มีคุณภาพทั้งหมด แล้วสิ่งที่สำคัญคือเราต้องการผู้ที่เป็นที่นิยมเป็นขวัญใจประชาชนเนี่ยจะสามารถมาช่วยขยายสินค้า แล้วสิ่งที่สำคัญที่กระทรวงพาณิชย์ทำอยู่เวลานี้คือสินค้าชุมชนนะครับ สินค้าของชาวบ้าน คนตัวเล็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านครับเขากำลังจะทำมาค้าขาย แล้วก็อยากจะให้ชีวิตเขาดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราจึงได้รวบรวมสินค้าและกระทรวงพาณิชย์ในหน่วยงานต่างๆที่มีอยู่เนี่ยเราทำหน้าที่ในการตรวจสอบคุณภาพสินค้ายกระดับ แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกับเขาในการที่จะบัดดัดแปลงแพคเกจจิ้งต่างๆ ใส่ story ลงไปเอาของจริงที่มีอยู่ที่เป็นของภูมิปัญญาและของมีค่าของพี่น้องของของชนชาติไทยใส่ลงไปในนั้น แล้วก็เราก็ได้เชิญคนที่มีชื่อเสียง ซึ่งขณะนี้เราได้เปิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ที่เชิญคุณไมอาโปจากซีรีส์วันนะครับซีรีส์วายนะครับโทษทีซีรีส์วายนะครับที่มาเปิดตัวกับ Be On Cloud นะครับที่ครั้งที่แล้วนะครับก็ปรากฏว่าได้รับเสียงตอบรับดีมาก ประชาชนเขารู้สึกว่าเออเราเริ่มต้นจากสิ่งที่หลายคนไม่คาดคิด วันนี้เราได้เชิญนะครับ ฟิลเบรก
รีนไป
นะฟิลฟิลเบรกนะครับฟิลเบรกกี้เนี่ยนะครับนะครับเป็นซีรีส์ยูรินะครับเราก็คิดว่าเชิญมา ทั้งสองคู่ที่เราเชิญมาเนี่ยเป็นสองคู่ที่มีชื่อเสียงระดับโลกระดับ นานาชาติทั้งสองชุดนะครับ สิ่งที่เราเชิญมาครั้งนี้เราคิดว่าเราเชื่อว่ามนุษย์มีความสามารถที่จะตัดสินใจเลือกชีวิตและวิถีชีวิตของตนเองได้ สองคู่นี้ได้แสดงให้เราเห็นเป็นรูปธรรมจากการแสดงว่าเขาเชื่อมั่นในความเป็นมนุษย์และความรักที่มีต่อกัน เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้สามารถสร้างขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายชายหญิงหญิงหรือหรืออย่างไรก็ตาม มันเป็นชีวิตของเขาที่เขาจะเลือกหาความสุขจากชีวิตเขาในสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นในเมื่อเขามีชื่อเสียงนะครับ อย่างมายาโปเนี่ยได้คุยกัน เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะใช้สิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยช่วยเหลือทำให้ประเทศชาติได้ประโยชน์นะครับ คู่นี้ก็เช่นกัน เขารู้สึกอยากทำสิ่งอะไรดีๆขึ้น กระทรวงพาณิชย์เป็นบุคเป็นองค์กรที่มีความพร้อมที่สุด จริงๆเรามีคนที่เสนอตัวเข้ามาเราเยอะนะครับ แต่เราเลือกสองคู่นี้เพราะว่าสองคู่นี้มีศักยภาพมีความคิดและก็มีทุกอย่างเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็นประโยชน์ของคนตัวเล็กๆกับประเทศผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยร่วมตรงกับเราเพราะนั้นเราจึงได้ตัดสินใจเลือกสองคู่นี้เข้ามาร่วมงานกัน จากนี้ไปเนี่ยเราจะเห็นว่าสองคู่นี้ต่างก็จะสร้างหนังขึ้นมาใหม่นะครับมาโปสร้างเรื่องชาย คู่ฟิลเบคสร้างเรื่องปิ่นภักดิ์นะครับสองเรื่องนี้มีเส้นทางที่จะไปเนี่ย แตกต่างคนละแบบนะครับ มายโปเนี่ยเขาจะเริ่มต้นจากกรุงเทพตะเวนไปที่อีสานขึ้นสู่ภาคเหนือไปดูสินค้าชุมชนต่างๆที่มีศักยภาพเพื่อจะเปิดเส้นเส้นทางให้กับสินค้าชุมชนเหล่านั้นได้เข้าไปร่วมในซีนของเขาในการทำงานโดยที่ประชาชนไม่ต้องเสียอะไรเลยเสียแต่ใช้สติปัญญาและแรงแรงความคิดแรงกายและก็ฝีมือของเขาที่ทำอยู่ ผู้ปิ่นภักดิ์จะเดินทางจากกรุงเทพล่องลงไปที่หัวหินนะครับก็เช่นกันในภาคกลางก็มีของดีๆในภาคกลางเยอะสิ่งที่พวกเขาจะไปพบไปประสบและไปคัดเลือกมาก็คือ อาหารพืชผักผลไม้นะครับแล้วก็สิ่งดีๆที่เป็นภูมิปัญญาของพี่น้องประชาชนทั้งหมดเนี่ยจะถูกบันทึกลงมาอย่างเหมาะสมในฉากของหนังทั้งสองเรื่องและผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญที่จะเปิดประตูให้สินค้าชุมชนของไทยสามารถไปเป็นที่รู้จักและยอมรับ ของโลกได้โดยสองฝ่ายนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศช่วยเป็นกลไกในการที่จะสร้าง รายได้สร้างสร้างบริการสร้างสินค้าสร้างความยอมรับนับถือจากนานาชาติให้กับสินค้าของประเทศไทยได้
ครั้งที่แล้วเลือกเลือกซีรีส์วายครั้งนี้ทำไมเลือกซีรีส์ยูริฮะเห็นเห็นศักยภาพด้านใดถึงเลือกซีรีส์ยูซีรีส์ยูริเข้ามาใน
จึงได้เริ่ม จริงๆคอนเทนต์ซีรีส์วายเนี่ยเขารวมทั้ง ชายและหญิงนะครับ มาจากภาษาญี่ปุ่นนะครับภาษาญี่ปุ่นสองตัวเนี่ยเอ่อชื่อ เดี๋ยวนะ ผมก็จำชื่อไม่ได้ เอ่อเป็นชื่อของคู่ชายและคู่หญิงแล้วทั้งสองอย่างรวมกันเนี่ยเขาเรียกคอนเทนต์ซีรีส์วายนะครับเพราะนั้นไม่ได้แปลกใจเพราะทั้งสองคู่นี้เป็นสองคู่ที่ได้รับความนิยมจากนานาชาติมากที่สุด ซึ่งก็กระทรวงพาณิชย์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยตัดสินใจร่วมงานกับเราก็ถือเป็นเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ร่วมกันนะครับจะช่วยผลักดันสินค้าชุมชนของประเทศเนี่ยให้ไปสู่นานาชาติได้และเป็นประโยชน์กับประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนตัวเล็กๆและก็เราก็สบายใจที่เรารู้สึกว่าได้ทำหน้าที่ของเราให้ประชาชนและประเทศชาติได้รับประโยชน์ด้วย
ทางกระทรวงพาณิชย์จะส่งเสริมวงการบันเทิงยังไงอะฮะ ในลักษณะของ การทำงาน่
เอ อก็จริงๆเป็นเรื่องที่รัฐบาลมีนโยบายอยู่แล้วนะครับในการที่ให้ความสำคัญกับ วงการบันเทิงของบ้านเรา เพราะว่าจริงๆเนี่ยวงการบันเทิงของเราเนี่ยมีศักยภาพมีความสามารถอยู่มาก แต่ว่าขาดการส่งเสริมสนับสนุนจากภาครัฐอย่างเพียงพอนะครับ เราได้เห็นแล้วเวลาที่ต่างประเทศเข้ามาทำที่ประเทศไทยนะครับ เอ่อ เขาจะได้สิทธิประโยชน์หลายอย่างในการมาถ่ายทำในประเทศไทย แต่ว่าเวลาคนไทยเราทำภาพยนตร์เอง เรายังมีข้อจำกัดมีหลายๆเรื่องที่เราต้องสูญเสียทรัพยากรค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นจริงๆสิ่งเหล่านี้รัฐบาลกำลังจะเอามา มาพิจารณาตรวจสอบดูว่าเราจะช่วยอุตสาหกรรมบันเทิงของประเทศชาติได้ไง ส่วนหนึ่งรัฐบาลได้ตั้งคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ซึ่งในในนั้นเนี่ยรวมอยู่หลายสิบประมาณ สิบสอง หมวดนะครับ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ภาพยนตร์ก็เป็นหนึ่งหมวดในนั้นแฟชั่นนะครับ แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราจะค้นคว้าหาแล้วก็พยายามจะใช้สิ่งเหล่านี้ในการดำเนินการให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็พยายามจะช่วยส่งเสริมเขาให้เขาได้ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งและแข็งแรง ต้องถือว่าคนเหล่านี้เขาเป็นกองหน้าของประเทศ ในการออกไปบุกเบิกตลาด เพื่อให้ประชาชนไทยมีช่องทางทำมาหากินได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจเลย ในกระทรวงพาณิชย์เองเราถือนโยบาย สาม อย่างก็คือว่า หนึ่ง ลดภาระ อะไรที่เป็นภาระในการที่เขาจะทำงานและส่งเสริมไม่ได้เนี่ยเราจะพยายามลดภาระนะครับ เอ่อ คลายข้อจำกัด เรารู้ว่ามีกฎระเบียบเยอะ มีข้อจำกัดเยอะที่เป็นข้อจำกัดในการทำงานเขา เราก็จะพยายามขจัดข้อจำกัดทั้งหมด และสิ่งสำคัญสุดท้ายก็คือการสร้างโอกาส เราคิดว่าเราให้โอกาสเขา เขาก็น่าจะให้โอกาสต่อๆไปกันหลายๆส่วน เพราะฉะนั้นโอกาสจะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตทุกชีวิตในสังคมไทย ที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมีพลังที่สุด แล้วสิ่งที่สำคัญวันนี้ผมคิดว่า สองคู่นี้ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพลังแห่งความรักเนี่ยมันล้นหลามจริงๆ ผมเองก็ยังไม่เคย เอ่อมั่นใจหรือเชื่อ เพราะว่าเราก็ห่างไกลวัยของน้องๆเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมได้มาเห็นคู่มายอาโป แล้วก็มาเห็นคู่ยูริ เมื่อเมื่อเช้าผมเดินเข้ามาผ้าป่าแพ้ไปเลยอะ มีน้องๆจากทั้งประเทศจีน ประเทศต่างประเทศและประเทศไทยเขาเอาเอาสตางค์ที่เขาเป็นการแทนความรักความรู้สึกที่คิดถึงมาพันธนาการเป็น ผูกเป็นเป็นดอกไม้ดอกเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลยเต็มที่หมด ผมเดินไปผมยังชื่นใจแทนน้องเขาว่าเออ น้องเขานี่ พลังแห่งความรักมีอยู่จริงสร้างให้เห็นจริงๆแต่เขาบอกว่านี่เขารู้ช้าไปนะไอ้รู้เร็วไปหน่อยนะถ้าเขารู้ช้ากว่านี้รับรองว่าจะเต็มแผงมากกว่านี้อีกแล้วก็ไปเห็นเขาจัดดอกไม้เป็นรูปทองนะครับเอามาทำให้กับน้องทั้งสองคนผมว่าก็เนี่ยเขาทำได้เร็วที่สุดทำเนี่ยแต่ถ้าช้ากว่านี้จะเป็นก้อนใหญ่มาก คิดแล้วก็โอเคพลังแห่งความรักดีจริงๆ
หลังหลังจากนี้เราจะได้เห็นสินค้าอะไรของไทยบ้างเข้าไปอยู่ในซีรีส์เรื่องปิ่นภักดิ์ค่ะ
แล้วต้องใช้เวลานิดนึงแต่ว่าขณะนี้ตอนมาโปรนี่เราเลือกมาห้าสิบกว่าชุดตรงนี้เราก็จะคัดสินค้าที่เห็นนี่อยู่เป็นจำนวนหนึ่งแต่ว่าคิดว่าจะคัดได้อีกว่าในเส้นทางที่ตลอดเดินทางไปเนี่ยอย่างคู่นี้เขาสนใจเรื่องผ้าด้วยเพราะฉะนั้นอีสานเนี่ยก็มีผ้าที่เป็นเป็นสัญลักษณ์และเป็นเป็นภูมิปัญญาของพื้นบ้านมากนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าลายครามสกลนครหรือผ้าสุรินทร์หรือผ้าอะไรมีผ้าหลากหลายที่มีความสวยงามเพราะนั้นกว่าเขาจะเดินทางไปเดินทางกลับหรือจากที่ต่างๆที่เราหยิบมาให้เขาพิจารณาดูเนี่ยเขาจะได้
เขามีเป้าหมาย
ได้เห็นสิ่งเหล่านั้นแล้วก็เขาจะเลือกในสิ่งที่มันสอดรับกับบุคลิกลักษณะของเขาและตัวละครบทที่เขาเล่นนะครับผมคิดว่าเรามีหน้าที่คัดสรรจำนวนมาให้มากที่สุดที่มีคุณภาพแล้วน้องๆกับทางผู้ผลิตไอ้ผู้ผู้สร้างเนี่ยเขาก็จะมาเลือกสินค้าที่เหมาะกับบทที่เขาจะเป็นหรือถ้าชอบแล้วยังไม่สอดคล้องกันหมดเขาอาจจะปรับบทเพื่อให้มันเข้าไปอยู่ในบทเขาก็ได้
กระทรวงพา กระทรวงพาณิชย์มีตั้งเป้าหมายมูลค่าไหมคะว่าจะเกิดมูลค่าเท่าไหร่จากจากโปรเจกต์การเพิ่มช่องทางสินค้าใหม่ๆ
จริงจริงๆถ้าจะบอกว่าตั้งก็ สองพัน ล้านเราพูดได้แต่จริงๆผมไม่อยากให้ตั้งค่า ผมเชื่อว่าพลังความรักพลังความสามารถพลังศักยภาพของเขาเนี่ยจะตั้งจะทำได้มากกว่านั้นแล้วเรามันมันประเมินค่าไม่ได้นะครับมันก็ไม่อยากประเมินค่าแต่ในทางตัวเลขสำหรับกระทรวงที่ทำงานเราก็ทำนะครับคิดว่ามันจะถ้าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเพื่อเตรียมการที่จะรองรับในการพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพมากขึ้น
จากนี้แล้วจะมีความร่วมมือกับกับใครในลักษณะนี้อีกไหมคะบริษัทไหน
คือผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เราหาประโยชน์ เรื่องนี้เป็นเรื่องของความร่วมมือในการที่จะใช้ความร่วมมือนั้นสร้างประโยชน์ให้สูงสุดเพราะนั้นใครเองก็ตามที่คิดว่าวิถีทางนี้เป็นอีกวิถีทางหนึ่งในการจะช่วยคนตัวเล็กๆในชุมชนหมู่บ้านของเราให้สามารถขายของขายสินค้าออกไปสู่ต่างประเทศได้มากอันนั้นเราก็ยินดีต้อนรับนะครับส่วนว่าจะร่วมกันในด้านแบบไหนบ้างก็คงเป็นเรื่องของสองฝ่ายต้องคุยกันไม่ใช่กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าแล้วให้ทุกคนวิ่งเข้ามาหาเราเป็นเรื่องคนสองคนอยากจะช่วยและก็สามารถที่จะพัฒนาจากพื้นฐานที่เป็นจริงที่ควรจะเป็นขึ้นไปให้ได้
แล้วด้านการพาซีรีส์ส่งออกไปตลาดต่างประเทศค่ะทางกระทรวงจะมีการ support ยังไงบ้างไหมคะ
เอ่อยังไงนะ
การพาซีรีส์ไปส่งออกไปตลาดต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะทางกระทรวงจะมีการ
การค้าซีรีส์ อ๋อ
support งบประมาณหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
เอ่อผมคิดว่าเรื่องงบประมาณเราไม่ได้พูดถึงตอนแรกนะครับอย่างที่ผมพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าตั้งแต่ทำเรื่องซีรีส์ My Apo มาถึงยูรินี่เรายังไม่ได้ใช้เงินสักบาทเดียวแต่ว่า เงินเป็นสิ่งจำเป็นนะครับพอถึงเวลาแล้วขึ้นอยู่กับตัวโครงการถ้าเราสรุปโครงการได้ชัดเจนว่าจะเดินไปอย่างไหนเนี่ย เราเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กันเป็น partner กัน เพราะฉะนั้นตรงนั้นเราต้องมาคุยกันว่าอะไรที่จะร่วมมือกันได้ตามสภาพที่แต่ละฝ่ายมีกำลังพอ รัฐเป็นผู้สนับสนุนนะครับ อย่างที่เคยเรียนไว้หลายครั้ง เราไม่ใช่รัฐอุปสรรค เราเป็นรัฐสนับสนุน เมื่อเป็นรัฐสนับสนุนก็คือ ในเมื่อทุกคนเป็นกองหน้าในการขับเคลื่อนไป เราจะ back up ให้ในทุกๆส่วนที่เป็นไปได้ และเป็นจริงและเป็นประโยชน์นะครับ
จะมีพาไปเข้าร่วมงานแสดงสินค้าในต่างประเทศหรืออะไร
อันนี้อยู่ในแผนเหมือนกันนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราไปเปิดตลาดต่างประเทศเนี่ยภาพยนตร์ซีรีส์ที่จัดตั้งขึ้นเราก็จะสามารถเปิดบูธให้ในการที่ไปเผยแพร่ส่งเสริมให้ได้ด้วย น้องเขาก็จะไปช่วยเราได้ด้วย ในการที่เราช่วยซึ่งกันและกัน เราช่วยขยายตลาดภาพยนตร์ของเขาให้มากขึ้นในตลาดต่างๆ ที่เรามีมีเป้าหมายของเราอยู่ แล้วก็น้องเขาก็สามารถที่จะไปช่วยทำให้ภาพยนตร์ของเขายิ่งมีโอกาสมากขึ้น แล้วก็โดยตัวมันเองก็จะสามารถโปรโมทสินค้าชุมชนของพี่น้องประชาชนต่างๆได้ด้วยเช่นกัน
ขออนุญาตถามฟรีนเบคกี้หน่อยฮะความรู้สึกที่ได้รับคัดเลือกจากกระทรวงมาร่วมงานด้วยกันเป็นไงบ้าง
ได้เลย
<laughs> สองคน
ก็
เอาฟรีนก่อนก็ได้ลูก
อดีตละคนก็ได้
ดีใจค่ะดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
ได้ยินนะฮะ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันสินค้าของประเทศไทยจริงๆก็ส่วนตัวในในซีรีส์ที่ได้ถ่ายไปประมาณยี่สิบกว่าคิวค่ะเราใส่ความเป็นไทยเข้าไปเยอะมากแล้วก็ได้กินขนมอาหารที่ไม่เคยกินมาก่อนค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้เห็นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในโอ้ประเทศไทยมีสิ่งนี้ด้วยก็อยากเป็นส่วนหนึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆที่สามารถผลักดันได้ก็ดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ
เบคกี้ลูก
ดีใจมากเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ จริงๆ ทุกอย่างก็ใหม่มากๆกับหนูเหมือนกันตอนที่ถ่ายปิ่นภักดิ์แต่ว่าได้เรียนรู้เรื่อง traditional ของไทย เยอะมากๆทั้งขนมเสื้อผ้าทุกๆอย่างแล้วเชื่อว่าพอซีรีส์ on นะคะทุกคนแม้ว่าจะเป็นใครก็จะได้เห็นหมดเลย แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ
ถามเซนหน่อยค่ะ
พี่แซนมีอะไรเสริมหน่อยไหมฮะ
เส้นหน่อย
ไอทางไอดอลแฟกกับการร่วมมือครั้งนี้
ครับผม จริงๆก็ ต้องขอบคุณนะครับผมที่ทางกระทรวงพาณิชย์เองที่ให้โอกาสทาง Idol Factory นะครับผมมาเรียกว่าเป็น partner กัน แล้วก็เป็นอีกแรงหนึ่งในการที่สนับสนุนกันในการที่เราจะพาซีรีส์เนี่ยเรียกว่าพาไปเรียกว่าไปไปต่อสู้กันในเรื่องของตลาดทาง marketing ของโลกด้วยในการพาสินค้าของไทยเราไป ผมมองว่าจริงๆในเรื่องของภาพยนตร์ซีรีส์เองครับมีศักยภาพพอ ถ้าเราช่วยกันจับมือกันดีๆพยายามกันดีๆเนี่ยเขาพาสินค้าหลายๆชิ้นนะครับผมขึ้นไปสู่ระดับโลกได้หรือรวมถึงช่วยการพัฒนาเองทำให้ทุกคนได้เห็นหรือรวมถึงการที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้เรียกว่ากระตุ้นทางเศรษฐกิจว่าผมมองว่าเราอาจจะได้เห็นแบบว่าเคสเยอะมากเลยครับในการที่เรา เราจะได้เห็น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 เคสเยอะมากเลยครับที่เราจะได้เห็นกันว่าหลาย ๆ ที่เนี่ยในสินค้าต่างๆนะครับผมจริง ๆ คืออาจจะยังไม่ได้รับการมองเห็นมากขึ้นแต่ผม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 มองว่าในในเรื่องของในเรื่องของเอ่อในเรื่องซีรีส์เองภาพยนตร์ครับผมหรือเรื่องของเอ่อวงการบันเทิงเองเนี่ยช่วยมากๆครับในการที่ขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจเองทำให้ได้เห็นภาพตรงเนี้ยมากขึ้นได้เห็นสินค้ามากขึ้นกระตุ้นทางเศรษฐกิจมากขึ้น เราจะอาจจะได้เห็นแบบอย่างหลาย ๆ อย่างที่บอกว่าหลาย ๆ สินค้าครับหลาย ๆ ชิ้นเอง เราอาจจะได้เห็นในภาคที่เป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่เนี่ยเอ่อทางอุตสาหกรรมเล็กเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าถึงกันหรือว่าในเรื่องของไปถึงในจุดของชาวบ้านเองอะไรที่มีสินค้าของชุมชน สินค้าของเขตต่างๆเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าถึงในส่วนของการที่โปรโมทสินค้าให้ชาวโลกได้เห็นแต่เนี่ยครับผมมองว่าเป็นการดีมากที่ทางกระทรวงพาณิชย์เองหรือทางภาครัฐเองนะครับผมได้จับมือกับทางภาคเอกชนครับผมที่ก็มีศักยภาพกันในเรื่องของการผลักดันอยู่แล้วนะครับในทางด้านนี้เองทำให้สินค้าของชุมชนเนี่ยให้ชาวโลกได้เห็นมากขึ้น แล้วก็ช่วยผลักดันเศรษฐกิจเองของเราให้มากขึ้นอย่างที่บอกไปครับทาง Idol Factory เองผมให้สัมภาษณ์หลาย ๆ ครั้งผมจะบอกตลอดว่านโยบายของทางบริษัทเองอยู่แล้วที่เราอยากจะพัฒนาในเรื่องของ จี ดี พี เองเลยของในทั้งประเทศเองในเรื่องของการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเองด้วยการแรงขับเคลื่อนเล็ก ๆ เนี่ยจากอุตสาหกรรมบันเทิงครับผมแล้วก็วันนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าอุตสาหกรรมบันเทิงครับผมเราเราได้รับเกียรติจากทางกระทรวงพาณิชย์เองที่ช่วยผลักดันเองทำให้อุตสาหกรรมบันเทิงเราเนี่ยได้ช่วยชุมชนได้ช่วยแบบว่าชาวบ้านมากขึ้น ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งครับในการที่ร่วมพัฒนาด้วยกันร่วมจับมือกับทางกระทรวงพาณิชย์ครับ
แล้วฝั่งของผู้ผลิตซีรีส์ได้ประโยชน์อะไรจากการร่วมมือครั้งนี้บ้างคะ
จริงๆ ในส่วนของทางซีรีส์เองครับเราเรามองว่าในการที่จับมือตรงเนี้ยครับเราในบางบางส่วนบางภาคส่วนอย่างผมผมพูดตรงๆว่าในในทางภาคส่วนเนี่ยในการถ่ายทำเองเนี่ยพอเรามีความแบบว่าเออมีความพีเรียดมากขึ้น หรือมีความเป็นในจุดของเขตที่มีความใช้แบบอาจจะเป็นชุมชนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมเรายังมีความเข้าถึงที่ได้ยาก ผมมองว่าในส่วนเนี้ยครับมันมีการที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นหรือการ research เองเพราะว่าในสินค้าบางประเภทเองอะครับผมหรือว่าในส่วนของการถ่ายทำบางประเภทเนี่ยต้องเกิดการ research ครับผมพอเรามาจับมือตรงเนี้ยมันทำให้การ research เองการทำเองง่ายขึ้นทำให้เราได้เรียนรู้ตรงเนี้ยได้มากขึ้น หรือว่าความชัดเจนเองเพราะถ้าจะจับมือทางภาครัฐเองมันมีความชัดเจนมากขึ้นครับในการที่เราจะผลิตซีรีส์เองอย่างในเรื่องของปิ่นภักดิ์เองเรามีภาพชัดคือเรามีเรื่องผ้าเรื่องขนมไทยเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมจุดๆหนึ่งคือเราอาจจะยังไม่ลงลึกมากแต่พอได้รับการจับมือทางภาครัฐนะครับผมในส่วนเหล่านี้มันมีความชัดเจนมากขึ้นการพัฒนาของซอฟต์พาวเวอร์เองเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะผลักดันในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เองครับแล้วพอในส่วนตรงนี้เองพอซอฟต์พาวเวอร์แล้วเนี่ยเรามองว่าเอ้ยเราได้เข้าไปตรงนั้นมากขึ้นที่อย่างที่บอกผ้าเองอาหารเองรวมถึงวัฒนธรรมเองความเป็นอยู่เองรวมถึงสถานที่หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของวัดเองวัฒนธรรมเองมากขึ้นครับ
อยากให้กระทรวงพาณิชย์ช่วยอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆผมผมมองว่าเป็นการจับมือไปด้วยกันครับเป็นการจับมือไปด้วยกันที่เราอย่างที่บอกว่าทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็พาสินค้าเนี่ยไปทำให้ชาวโลกเนี่ยได้เห็นมากขึ้นเราเองรู้สึกว่าเราก็อยากจับมือกับทางกระทรวงพาณิชย์เองได้เรียนรู้ตรงเนี้ยในการที่ไปสู่ตลาดโลกด้วย marketing โลกด้วยในเรื่องของการที่แบบว่าจับมือกันไปทั้งสินค้าแล้วก็ซีรีส์ครับ
รบกวนท่านรัฐมนตรีฝากอีกทีครับงานดีๆแบบนี้
ครับก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ภาพยนตร์ซีรีส์วายซีรีส์ยูริเนี่ย เป็นภาพยนตร์ที่เกิดขึ้นจากมันสมองและก็ความสามารถของคนไทยแล้วก็เริ่มต้นจากจุดความคิดที่ดีในการที่จะช่วยคนตัวเล็กๆในชุมชนให้ได้เอาสินค้าไทยไปสู่โลกได้เพราะนั้นในบทเหล่านี้นอกจากจะได้รับความบันเทิงได้สาระได้แง่คิดการมองแล้วก็ยังได้รับทราบถึงภูมิปัญญาและก็สิ่งของที่เป็นสติปัญญาของพี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆจะช่วยทำให้เศรษฐกิจประเทศดีขึ้นด้วยก็ถ้าเป็นไปได้นะครับมีโอกาสก็อยากให้มาชมภาพยนตร์ทั้งสองส่วนและช่วยกันสนับสนุนนะครับให้เดินหน้าไปจะทำให้สินค้าไทยสู่โลกเป็นจริงมากขึ้นครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ รบกวน
ทั้งสองคู่เนี่ยนะครับมันไม่ได้จบแค่การแถลงข่าว ไม่ใช่ได้จบกันแค่การไปเลือกสินค้าแต่เราจะให้คู่นี้เนี่ยสามารถที่จะทำกิจกรรมสร้างสรรค์ไปด้วยกันตลอดปีนี้เพื่อที่จะช่วยทำให้โปรโมทภาพยนตร์ที่เป็นสาระสำคัญที่ดีกับสินค้าของชุมชนอื่นๆเช่นเขาจะออกไปเลือกสินค้าร่วมกับเราไปดูแหล่งต่างๆที่เขาคิดว่าเหมาะสมกับภาพยนตร์เขาเราก็จะไปกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้พยายามจะจัดอีเวนต์ในการที่จะไปร่วมกับพาณิชย์จังหวัดทุกที่ที่จะคัดเลือกสินค้าชุมชนและเปิดให้ชุมชนเนี่ยมีการคัดเลือกสินค้าของตัวเองขึ้นมาซึ่งก็จะเกิดความตื่นตัวในหมู่ชุมชนขึ้นกันแล้วก็ถ้าทางนี้ได้เลือกสินค้าแล้วเราก็อาจจะให้เขาไปเลือกสถานที่จริงดูสถานที่จริงเพราะว่าสินค้าชุมชนในความหมายเราไม่ได้เกี่ยวกับอาหารหรือขนมหรือผลไม้อย่างเดียวมันหมายถึงสถานที่หรืออะไรหลายอย่างอย่างอย่าง ผมไปเจอที่เชียงรายเงี้ยบ้านเลยนะบ้าน บ้านกระซิบรักเออ ใช่ไหมที่จังหวัดน่านเงี้ยก็เป็นแหล่งที่ว่าเออคนเขารักกันแล้วเขาก็มาจดทะเบียนไม่ว่าเขาจะเป็นคู่ที่ในเพศเดียวกันก็ตามเขาก็ไปทำมันมีสตอรี่ของมันมันเกิดขึ้นจากเรื่องราวที่เป็นอยู่ที่เป็นชีวิตจริง เขาดูแล้วถ้าเขาสนใจเขาอาจจะไปเลือกตรงนั้นเป็นทำเลอะไรก็ได้เราก็สามารถที่จะสนับสนุนให้ได้ในอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ไปเนี่ยก็ยังจะมีอีกหลายๆอย่างและผมคิดว่าจะเสนอความคิดนะครับทางกับบางส่วนไปแล้วคือว่าเราจะทำตรงนี้แล้วเราหลังจากนั้นเราจะจับคู่สองฝ่ายให้มาเจอกันเพื่อที่จะ เปิดการแสดงสินค้าของชุมชนทั้งหมดเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้ดูได้ร่วมแล้วก็ได้มีส่วนในการสร้างสินค้าชุมชนเหล่านั้นออกมาก็ยังมีหลายเรื่องที่ต้องคิดกันต่อครับแล้วก็ผมคิดว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายและเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนและได้ผลประโยชน์กับประเทศชาติเราจะร่วมกันทำนะครับแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันซึ่งก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องหารือกันต่อไปครับ
จะมีการนำซีรีส์คู่ชายหญิงปกติมามาด้วยไหมคะ
อะไรนะครับ
จะมีการนำซีรีส์พวกชายหญิงแบบคู่ปกติมาไหมคะที่แบบไม่ใช่เป็นซีรีส์
ก็ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดไปไกลคิดว่าสองคู่นี้ที่เราเรียกเลือกมาแล้วก็จะทำสองคู่นี้ให้ดีที่สุดนะครับให้มีประสิทธิภาพที่สุดและให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
นะคะเดี๋ยวน้อง